ต่อไปจะเป็น เพลงเก่าอีกเพลงหนึ่งนะครับที่เอามาผสมผสานกับดนตรีแจ๊สในคืนนี้นะครับ ชื่อมีชื่อเพลงว่าเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำนะครับ ต้องขอรบกวนให้คุณพ่ออธิบายเรื่องเพลงเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำอีกสักทีได้ไหมครับว่ามันเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับผม
ก็เจ้าสุวัฒน์นางบัวคำก็เป็น ตำนานครับเป็นบทซอครับ ก็ เจ้าสุวัฒน์ ไปหากับนางบัวคำ ก็เป็นลูกเลี้ยงของปฤษี พอดีก็ เจ้าสุวัฒน์กับป้านางบัวคำไปเที่ยวป่า ไปเจอนายพรานก็ โดนนายพรานไปชิงเอานางบัวคำ แล้วก็ถูกน้าไม้ยิงเจ้าสุวัฒน์ ตาย สุดท้ายก็ ปิกฟื้นคืนปฤษีไป เอายาผสมรอเขาก็ฟื้นขึ้นมาก็ เดินตามก็มาได้ป้ากันเหมือนเก่าครับเป็นบุตรธรรมครับ
แล้วสุดท้ายนายพรานเป็นยังไงครับ
ก็ได้เป็นคู่กันครับ
ตกลงนางบัวคำเป็นคู่กับนายพรานเหรอครับ
ใช่ กับเจ้าสุวัฒน์นะครับ
กับเจ้าสุวัฒน์นึกว่าไม่ใช่นายพรานนะครับ
นายพรานก็ตาย นางบัวคำฆ่าครับ
อ๋อนายพรานโดนนางบัวคำฆ่านะครับสรุปแล้วก็คือฆ่าไปฆ่ากันมานั่นเองนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเจ้าสุวัฒน์นางบัวคำนะครับ